Saga deathmatch death
เดแมปพ่อ
อันนี้เขาเราจะไม่ได้ยินเสียงของพวกเขานะครับ
อะไรนะไทเกอร์
เดี๋ยวคลิปนี้มันจะไม่มีเสียงพวกแก โอ๊ยแอะ
ทำไมอะ
ไม่รู้ เรามันไป option อะไรมันเลยเนี่ยนะ ภาพอาจจะ lag นิดนึงนะ โอ้ยตุยหลังมุน
ของฮา
โอ้ย และนั่นคือคาสโนวาที่อัด Lost Saga combo HCF ไป อุ้ย แล้วตูก็ตายแล้ว โคตรเร็วเลยไอ้อี้ ไอ้อี้คือไอ้ชุนมัดเกเทีย สรุปตูตายอย่างเดียวใช่ไหม ยิงใช่ไหม ยิงใช่ไหม โอ๊ย ทำไมกดไม่ติด
ตาย อันนา
ไอ้อูแกอย่าแย่ง
พวกมึงเล่น
กด double
กันหมดเลย
กด มาบ้างมา <coughs> อูมันแก่ดำ <coughs> อูมันแก่ดำ ไอ้อู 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 ไอ้เลว ไอ้เลว อย่าให้ตูไม่อ่านนะ ขอดาบมัดเก็ตบ้างดิ ขอชุดดิ ชุดหายเลย ไปเลย สอย อุ้ย สอย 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 อ้า ยังเขียนไว้อีกเหรอ
เขียนไว้เลย
โอ้ย ไม่ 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 ไม่มีใครได้กินตูหรอก
อีเหี้ยอี
โอ้ย ปุ้ง อ้า เย้
อีเหี้ยเอ้ยหล่นตาย
โอ้โห โอ้โห มันคอมโบอย่างเดียวเลย เอา อุ้ย จะใส่ โอ้ย โอ้ย ไอ โอ้ อี
ไทเกอร์มานี่
อ้า เชื่อดิคลิปนี้ตูแพ้แน่เลย เออ อย่างที่อี้บอกว่ะ สอยคนไปทั่ว เออเล่นกันมันแกเทียมมันเนาะอี้เรามาร่วมมือกันก่อน ไปไปไป ปุ้ง ปุ้ง เอาก็มันตีไม่ได้ โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ปุ้ง ไอ้อี้แกหลบปุ้ง ปุ้ง พวกเราต้องร่วมมือกันเพราะพวกเราจะไม่แพ้ ช่วยช่วยช่วย
ตายยากเว้ย
โอ้โหไอ เออ <coughs> โอเค โอ้ เราก็ได้เป็นพันธมิตรกับคุณอี้ไปเรียบร้อย แล้วไอ้อูกับนิวมันก็ไม่แบ่งอะไรพวกเรา อย่าให้ตูไม่อ่านนะ ก็อันนี้ก็เป็นการเล่น deathmatch แบบ ยังไงดี แบบกากาหรือแบบเมพ
เมพ
แบบเมพเมพ แบบเมพเมพสำหรับใครบางคน แบบกากๆสำหรับใครบางคน โอเค งั้นก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ